หากพี่น้องบ้านใดมีปัญหาในการปลูกมะละกอบ่ได้กินหมาก มาลองปลูกมะละกอเตี้ยชุมแพเบิ่งพี่น้องครับ มันปลูกแป๊บเดียวมันก็โตเร็วพี่น้องครับ นะครับ ผมปลูกในถุงแสนดีขนาดใหญ่ มันก็งามนะครับผม ผ่านมาจะเดือนที่ 2 แล้วนะครับผม จะเริ่มใกล้จะเห็นดอกแล้วนะครับ ประมาณ 3 เดือนนะครับ น่าจะเห็นดอกนะครับ ตัวนี้เป็นโปรสี่ต้นนะครับ ที่ว่าให้ผมสั่งมานะครับ พี่น้องจะได้ไปสี่ต้นถุงน้อยๆนะครับผม พี่น้องต้องเอาไปเลี้ยงก่อนครับ คือจั่งได้มาหนึ่งถุงสองต้นแบบนี้ พี่น้องแยกออกเลยนะครับผม มันจะได้หลายกว่าสี่ต้นนะครับ สี่ต้น 100 กว่าบาทนะครับผม ว่าจะเป็นปลูกลงในถุงกะงาม ปลูกในเข่งกะงามพี่น้องครับ นี่ในเข่งก็ได้นะครับ เข่งเบอร์ 6 สามารถปลูกได้นะครับ ติดแล้วพี่น้องครับ นี่กำลังโต หรือว่าจะถุงขนาดใหญ่ก็สวยพี่น้องครับ หากพี่น้องมีปัญหาในการปลูกมะละกอบ่ได้กินหมาก ลองเอามะละกอเตี้ยชุมแพปลูกเบิ่ง มันโตเร็วได้ผลผลิตเร็วนะครับผม ปกติมะละกอเนี่ย 6 ถึง 8 เดือนเลยพี่น้องครับ แต่ว่ามะละกอเตี้ยชุมแพเพิ่นเคลมไว้ว่าประมาณ 3-4 เดือนก็น่าจะเห็นหมากพี่น้องครับ เนี่ย เฮาก็จะได้กินผลผลิตเร็วนะครับ แล้วก็มันดูแลง่ายนะครับผม แต่ว่าคันไปปลูกลงดินนะครับ คันน้ำขัง มะละกอบ่ชอบน้ำขังนะครับ แต่ว่าคันปลูกในถุงใหญ่แบบนี้มันก็ระบายน้ำได้ดีพี่น้องครับ มันก็เฮ็ดให้รากเดินเร็ว รากแข็งแรง ลองเอาไปปลูกเบิ่งครับ ทดสอบฝีมือเบิ่ง มะละกอเตี้ยชุมแพโปรสี่ต้น จิ้มที่กาลังครับ